สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูปิ่นก็มีเกมการศึกษาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เกมนี้นะคะมีชื่อว่าเกมจับคู่ภาพกับเงานะคะอ่าให้เด็กๆนะคะ เอาเกมนี้ขึ้นมานะคะ ที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่าเด็กๆเอาออกมาเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะเนี่ยดึงถุงนะคะ ตรงนี้ออกมาเลยนะคะ ดึงออกมาแล้วก็แกะออกมาเลยค่ะ อ่าแกะออกมาเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆดูพร้อมกับครูปิ่นนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพใช่ไหมคะ ที่อยู่ในถุงเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นเงาของรูปภาพพวกนี้นะคะ นี่ดูนะคะอ่าให้เด็กๆดูก่อนนะคะว่ารูปภาพอันแรกเนี่ยเป็นรูปของอะไรคะ อ่าตอบได้ไหมคะ อ่ากระเทียมใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องหารูปภาพอ่าเงานะคะที่เป็นกระเทียมนะคะ นี่ค่ะคุณปิ่นเจอแล้วนะคะ นี่เหมือนกันไหมคะ ไหนลองเอามาเทียบดูซิ นี่เหมือนกันไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเงา นี่เหมือนกันใช่ไหมคะอ่ะแต่ว่าของเด็กๆแต่ละคนนะคะ ก็จะได้รูปภาพที่ไม่เหมือนกันนะคะ อ่าให้เด็กๆนะคะ หานี่เงามาจับคู่กับรูปภาพให้ครบทุกภาพนะคะ รูปภาพต่อไปก็จะเป็น กระหล่ำนะคะกระหล่ำปลี นี่ เป็นใบไม้ โอเค ของครูปิ่นได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เกมนี้นะคะจะทำให้เด็กๆเนี้ยมีสมาธินะคะ แล้วก็ฝึกการสังเกตนะคะ อ่าถ้าเด็กๆนะคะจับคู่ภาพกับเงาครบแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆสานปลาโดยใช้กระดาษสีนะคะเด็กๆเอาอุปกรณ์ของเราก็จะมี นี่นะคะ กระดาษสีที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่าคุณครูจะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะโดยการ เอากระดาษสีนะคะ ใส่ สานเข้าไปในตัวของปลานะคะเด็กๆสลับกันไปสลับกันมานะคะ อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ แบบนี้นะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ เรามาเริ่ม เราก็จะสานกันไปสลับกันไปสลับกันมานะคะเด็กๆระหว่างสีเหลืองกับสีฟ้าที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมสานให้ครบจน กระดาษสีที่คุณครูเตรียมหมดนะคะอ่ะต่อไปเป็น ใบงานการบ้านวิชาคณิตนะคะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาให้ถูกต้องแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆอ่ะเรามาดูสิคะว่า รูปแรกคือรูปทรงของอะไรคะ อ่ะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วเด็กๆดูสิคะว่ารูปเงาอันไหนคือรูปเงาของสี่เหลี่ยมคะ รูปไหนคะเด็กๆอ่า รูปนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงไปหารูปของสี่เหลี่ยมนะคะต่อไปเป็นสามเหลี่ยมเด็กๆก็หารูปของสามเหลี่ยม อ่าอันนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากไปหาสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเด็กๆก็ทำให้ครบทุกรูปนะคะแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย